โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม เศรษฐีมหาชนซึ่งเป็นเกมของไทยสร้างเองนะครับ ก็เล่นกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคว่าง
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับกดครับ โอเคเสียงดังไปขอ เรื่องเสียง
เริ่มการจัดอันดับณบัดนี้
ลดเรื่องเสียงเพลง โอเคบรรยาย โอเคครับ โอเคผมได้คนสอง
รอมันนานแล้ว
โอเคครับมึงทอยดีครับโอ้ สิบ
เอาถอยถอยถอยดิ
ทอยแล้วครับ
Six.
เสียงพี่จอบไม่โคตรหาแล้วโอ้โหมาถึงก็เสียอะไรไม่เยอะเอ้ย
God.
ผมว่าผมเปลี่ยนเป็นเสียงพี่ทับทิมดีกว่าก็น่าจะ work กว่าเสียงพี่จอร์ดนะครับ พักรู้เรื่องกว่า
Four.
Double 56 Welcome 5
โอ้โห ซาฟารีกู
5ตาฉันล่ะ
โอเคตากูละ
11
11ไปเลยครับ ซื้อเลยครับไม่ต้องถามถึง
5
ฉลาดอีกมึง
10 56ขอบคุณค่ะ
โอเคเสียเงินให้กูมา
ถูกยึดเครื่องเกมซะแล้ว
ไอ้สัตว์
ตาฉันล่ะ59
มึง
Chance
ใช้
59
โอ้ยเปิดตัดอีกแล้ว นั่นกดไปซ่องล่างแล้ว ติดต่อด้วย ถ้าลงทีนี่
8
กระเป๋าตังค่าตุสะบัดแน่นอนโอ้โห
Double 58 Double 52 ตอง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 
มันไม่ตอบมันตอบมันเนี่ย
อ่ะกูแคสเกมอยู่
เกมอยู่อ่ะ
ตาฉันล่ะ
เออไอ้ใบเกมสตรีมมันตอบมันตอบมัน
53
มันลดให้โม่จะเปิดให้แล้ว
เนี่ยมันกดแล้วมันไม่ต้องตอบมันนะ ใช้กระบังอ่ะ
Double 52
แค่คนเดียวไอ้เหี้ยบางแม่งไปไหน
58
โอเคครับเมื่อกี้พี่ผมเข้ามา
53
ไอ้เหี้ยมันก็ซื้อเร็วๆดิเฮ้ย
57ตาฉันล่ะ
โอเคครับ
58
ไม่ต้องสงสัยครับซื้อแล้ว แมะไว้แมะแมะหาสองแมะไป
59
โอ้มึงเก่งเกินไปแล้วมั้งเนี่ย โอเคสกอร์อยู่อันดับหนึ่งครับตกมาอันดับสองไม่ต้องห่วงนะทีมเรายังคงอันดับที่ดีอยู่ โอเคครับ แต่เกมนี้มันพลิกล็อกได้อะคือแม่งที่หนึ่งอยู่ดีพลิกล็อกกันแพ้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
Chance card
มันขึ้นอยู่กับดวงไม่ใช่ดวงขึ้นอยู่กับเกม <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งระบบทำมาเราต้องแพ้เราต้องแพ้
58เลือกเคลื่อนเกมได้เลย
ทีมมันไม่รู้สึกจะโหดเกินไปแล้ว
เริ่มงานปาร์ตี้
เริ่มงานปาร์ตี้
ตาฉันล่ะ 58
โอเคไอ้สัตว์ ซื้อซะ
Double 10แค่ดวงไม่ดี ฝากไว้ก่อนเถอะ
กูว่าแล้ว แพ้ไอ้สัตว์ ออกฟาก